โยมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีสวัสดีครับโอ้โหไงบ้างโอ้โหขอบคุณมาก
สวัสดีค่ะพี่ก้อง
อินดีมมาช่วยกันวันนี้ อินดีมทำธุรกิจอะไรครับ
เป็นธุรกิจออนไลน์ครับ เหมือนเป็นธุรกิจการทำการตลาดทางออนไลน์
ครับ
ครับ เป็นแพลตฟอร์มประเภทหนึ่ง
ครับ
นะครับ ถ้ายกตัวอย่างก็คือเดี๋ยวจะมีเว็บไซต์ของเราเปิดขึ้นมาก็คือเห็นพี่ๆที่พิมพ์มาเยอะแยะเลยทำหลากหลายอาชีพ
ครับ
อืม
ต่อไปเนี่ยเรามีลูกค้ารองรับอยู่แล้ว เจ็ดหมื่น คน
ครับ
เราก็จะมีแพลตฟอร์มว่าสามารถนำร้านค้าใครเอาร้านค้ามาฝากเราได้
ครับ
อืม
แทบจะไม่มีค่าใช้จ่ายแล้วก็มีลูกค้ารองรับอยู่แล้ว
ครับ
อ๋อเป็น
นี่
เป็น
อืม
ช่องทางในการพาผู้ค้ามาเจอผู้ขาย
ครับผม
ไอ้ผู้
อ่า
ใช่ค่ะ
ขายมาเจอผู้ซื้อ
อินดีมก็สมาชิกที่ทำธุรกิจอินดีมมาสักพักหนึ่งก็ค่อนข้างที่จะอยู่ได้
ทำอินดีมตอนนี้คือได้รับผลกระทบค่อนข้างที่จะน้อยสุดนะถ้าเกิดว่าได้ได้เปรียบเทียบกับแบบในหลายๆอาชีพเท่าที่เราได้คุยกับเขานะคะเพราะ
ครับ
ครับ
ว่าเราวางเป็นออนไลน์ตั้งแต่แรก
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยคือบางทีเขากระทบจากงานประจำหรืออะไรของเขามาแต่ว่าของอินดีมก็คือไม่กระทบตอนนี้เขาก็เลยเติบโตขึ้นมา
ฮะ
อยู่บ้านก็ทำงานได้
ได้ ใช่ใช่
ฮะครับ
อยู่ที่บ้านก็ทำงานได้เลยอืม
ใช่ค่ะ
ผมพูดในฐานะเป็นประธานอินดีมด้วย
ครับ
อืม
ฮะ ก็ตอนแรกก็ไม่ค่อยเชื่อในธุรกิจเครือข่าย มาเชื่อตรงที่ว่าต้องโอนเงินนี่แหละครับ
ฮะ
<laughs> พี่ก้องเป็นคนจ่ายเงินค่ะ
คือหมายถึง หมายถึงว่าเขาหมายถึงว่าเขา
อ๋อ
<laughs>
เขาสร้างรายได้จริงๆอ่ะก็คือตอนแรกก็บอกว่าไม่ใช่นะที่บอกว่ามาอวดกันเอารถสปอร์ตเอาของหรูๆมาไม่ใช่อันนี้เขาอวดกันคืออวดปลดหนี้กันนะฮะ
อืม
โอ
ใช
เพราะ
่
้
โปรเจกต์อินดีมคือโปรเจกต์ปลดหนี้
ช่วยเขาปลดหนี้ค่ะ
ฮะเป็นแชร์ลูกโซ่หรือเปล่าเป็นคำถามที่ยอดนิยม
โอ้ อืม
ธุรกิจถูกกฎหมายครับก็มีใบอนุญาตขายตรงมีใบอนุญาตทำธุรกิจเครือข่ายถูกต้อง
ถูกกฎหมายแน่นอน ค่ะ
สินค้ามีอย.ทุกตัว
ฮะ
ครับผม
อืม
เปิดมาแล้วสองปี
สองปีฮะ
สองปีค่ะ
ฮะก็
อยาก
ถือว่า
เป็นทางเลือกหนึ่งละกันเพราะบางคนบาง
ครับ
ใช่
คนก็ชอบบางคนไม่ชอบบางคนไม่รู้
แล้วแต่อืม
แล้วแต่จริตเนาะ
บางคนก็แล้วแต่ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่ง
แล้วแต่จริตถูกต้อง
ลองดูไม่เสียหายเอาจริงลองดู
เออ
ใช่ค่ะ
แต่ผมผูกพันมากนะน่ารักมากเลยทีมงานอินดีมทุกคนนะเวลาไปเจอ
ครับ
<laughs>
ผมเองไปไปใต้ไปอีสานไปเหนือไปเห็นเนี่ยส่วนใหญ่คือเหมือนกับว่าก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งแล้วกัน
อืม
ให้เขาได้มีทางเลือก
ครับผม
ใช่ค่ะ
แล้วเราแต่ก็ดีแบบแบบไม่ชอบที่แบบคนมาอวดอวดรวยกันแต่นี่แบบว่ามาอวดกันไม่ใช่ว่ามาตั้งใจช่วยกันปลดหนี้แล้วก็ช่วยกัน
ให้เป็นครอบครัวกันจริงๆช่วยเหลือกันจริง
ผมว่าน่ารักผมว่าน่ารักคนที่ทำรายได้หลักหมื่นหลักแสน
ๆอืม
ต่อเดือนนะ
ค่ะ
ก็สามารถหาเลี้ยงตัวเองได้แล้ว
เยอะเหมือนกันนะเยอะเหมือนกัน่นะ
ใช
ยิ่งในช่วงวิกฤตแบบนี้นะถ้าเราทำธุรกิจอื่นแล้วเราไม่สามารถออกไปทำงานได้อะไรเงี้ยมันก็เป็นธุรกิจที่น่าเป็นทางเลือกอย่างหนึ่ง
ใช่ค่ะ
ก็ถือว่าเป็นทางเลือกแล้วกันแล้วแต่จริตคนแต่ผมว่าหนึ่งคือธุรกิจตอนนี้ทำให้รู้แล้วว่าเนี่ยตอนนี้นะผมว่าเป็นยุคหนึ่งที่ทำให้รู้แล้วว่าความเสี่ยงเป็นยังไง
ครับผม อืม
อืม
สำหรับพวกเรา เอส เอ็ม อี นะ
จริงๆอะ
อืม
เสี่ยง
ทุกๆทุกๆอาชีพแบบควรจะมีอาชีพรองรับด้วย
ใช่ค่ะ
อืม
เดี๋ยวว่าแต่นักแสดงเองเลยเป็นนักแสดงเดียวก็ไม่รอดเหมือนกัน
ใช่
ก็ต้องมีอาชีพอื่นรองรับด้วยเช่นเดียวกัน
นี่ว่าสมัยนี้แบบการมีอาชีพเดียวเป็นอะไรที่เสี่ยงมาก
ใช่
เออ
มีอาชีพที่สองที่สามอย่างน้อยมันก็ยังกระจายยังได้เงินหลายทาง
อืม แล้วยิ่งธุรกิจออนไลน์ตอนนี้มันบูมมากในระดับ
ใช่
ใช่ค่ะ
โลกเลยนะมันสามารถขายให้คนได้ทั่วโลกเลย
ผมว่าตอนนี้คือออนไลน์คือ must เป็นสิ่งที่ต้องทำ
ต้องต้องเข้าถึงให้ได้
ต้องทำ
ใช่
ต้องเข้าถึงให้ได้
คือตอนนี้ถ้าความรู้ยังน้อยอยู่ก็ต้องเติมความรู้
ต้องศึกษา
ครับ
ไปดูได้ที่ Mushroom Super Class นะฮะก็มีคลาสเรียนฟรีด้วย หรือถ้าอยากมาลองทำดูก็มาทำอินดีฟรีด้วยสอนฟรี
สอนฟรีค่ะ
ฮะ
ส่วนตัวผมเองผมก็ไม่ได้ชอบธุรกิจแนวนี้มาตั้งแต่เริ่มต้น
ฮะ
ครับ
แต่ว่ามีคนเคยบอกผมมาประโยคนึงผมก็รู้สึกเออโอเคนะเพราะเมื่อก่อนผมก็เรียนแบบจบมหาลัยจบจากต่างประเทศมาอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อหน้านี้จบตั้งรียนนอกเหรอครับเนี่ย
ก็ไม่ไม่มองครับหน้าหน้าอย่างนี้จบทั้งนั้น
พูด
เฮ้ยพี่พี่สปอนเซอร์เรา
โทษโทษโทษ
ก็เขาเขาบอกผมมาอย่างหนึ่งว่าถ้าเราเราดูที่ผลลัพธ์ของการทำอะไรเงี้ยครับถ้าเกิดว่าไม่ชอบแต่ถ้าเกิดผลลัพธ์มันใช่เราเลือกไปดูผลลัพธ์ดีกว่า
อืม
อ๋
อ่
ครับ
อครับ
าถูกต้อง
เอ
เมื่อกี้แวบๆเห็นพี่ยศอินดีมพิมพ์มาว่าอะไรนะครับ
สนับสนุนเพิ่มอีกสี่สาย
สนับสนุนอีกสี่สายเดี๋ยวไว้สัปดาห์หน้าก็ได้เนาะ
อ่
ได้
หรือไม่ว่ารวมกับของพี่ก็ได้
า
เราจะได้ทำบ่อยๆ
ฮะ พี่ยศนี่คือมนุษย์เงินล้านเบอร์หนึ่งของอินดีม
ว้าว
โอ้
ตอนแรกผมไม่เชื่อเขาได้เงินจากอินดีมไปแล้วยี่สิบสามล้าน
สองปียี่สิบสามล้าน
ได้เดือนละล้านอ่ะ
ปลดหนี้ไปตั้งแต่ปีแรกๆปี
เออ
โอ้โห
แรกเลยใช่
แต่แต่ยังความเป็นอยู่ยังดีนะแต่ว่ายังแบบว่าแบบช่วยเหลือพวกเราว่า humble น่ารักน่ารักมากนี่คือแบบว่าบุคคลตัวอย่างที่ผมรู้ว่าอ๋อแต่คนตั้งใจจะเป็นอย่างนี้จริงๆแต่เขาตั้งใจจริงๆฮะเดี๋ยวพี่
ใช่ใช่
อีกหนึ่งสาย
ยศเพิ่มให้อีกสี่สายพี่โอมจะทำไงนะ
เห็นว่ามีคนโทรไม่ติดขออนุญาตพี่ก้องเป็นอย่างนี้ได้ไหมฮะว่าเดี๋ยวให้พี่ๆที่โทรไม่ติดคนไหนก็ตามที่สนใจธุรกิจอินดีมให้ลงชื่อกับเบอร์โทร แล้วก็ บัญชีธนาคารไว้เดี๋ยวอินดีมจะมีแอดมินที่ดูไลฟ์นี้อยู่
อ่า ฮะ
ครับขอยี่สิบคนแรกเราเราโอนเงินให้เลย
ฮะ
ครับคนละ หนึ่งพัน บาท
คนละหนึ่งพันบาท
โอ้ นี่ไงมีคนลงมาเต็มเลย
พิมพ์อินดีม
อ่า
เบอร์บัญชี
อ่า
เลขโทรศัพท์ยี่สิบสายแรกอินดีม
อ่า
ครับ
ยี่สิบข้อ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 ความแรก
ให้ ข้อความแรก ที่ร้านในนี้อินดีมจะให้คนละ หนึ่งพัน บาทอินดีมมีเรื่องสนุกเพิ่มขึ้นกว่าเดิม
อ่า
ครับ
มีข่าวดีเพิ่ม
ยังไง
ครับผมมามาเลยครับ
ค่ะ
ครับก็เมื่อกี้จาก คนละพันเนาะยี่สิบคนเป็นคนละคนละหนึ่งพันสี่สิบคนให้สี่สิบคนสี่สิบสาม
ค่ะ
สี่สิบ
ค่ะ
สี่สิบคน
หก
สี่สิบคนที
เพราะว่าตอนนี้คอมเมนต์ของเรานะ
เป็นร้อยแล้ว
เยอะมาก
อินดีม
พี่น็อต
คอมเมนต์เยอะมาก
อินดีมอินดีมอินดีมมาเยอะมากเลยนะครับ
ค่ะ
น่าจะเป็นร้อยแล้วล่ะ
ทาง
ทำไมอินดีมถึงทำอย่างนี้ครับ
อันนี้พี่ยศมาช่วยด้วยอยากช่วยเพิ่ม
ก็อยากอยากช่วยฮะก็ ใช่ครับ
พอเราพอเราเข้าใจนะเราเดินทางทั่วประเทศเราเห็นว่าเวลาคนไม่มีเป็นยังไง
เราเข้าใจ ใช่
ครับ
เพราะคนส่วนใหญ่ที่มาอินดีมคือโปรเจกต์ปลดหนี้เขาเป็นหนี้กัน
ค่ะ
ครับ
ฮะ
อืม
เป็นหนี้
เงินก็
แล้วเราเห็นว่าคนที่กำลังหิวคนที่กำลังแบบเดือดร้อนจริงๆเขาเป็นยังไง
ครับ เงินก็ไม่ได้ไม่ก็จริงๆก็ไม่ได้เยอะสำหรับใครหลายๆคนแต่ก็เป็นความตั้งใจที่อินดีมตั้งใจจริง
อืม
ช่วยกันได้คนละนิด
ค่ะ
ๆฮะ
คนละหน่อยก็ช่วยกัน
อ่าทางพวก
ครับ
เต็มที่
เราตั้งใจจริงๆก็จากการฝากไปยังสมาชิกอินดีมหน่อยนะฮะขอบคุณอินดีมทุกคนเลยนะฮะแล้วก็ฝากอินดีมหน่อยเผื่อเป็นโอกาสทั้งตอนนี้คือมีคนหางานทำอยู่เผื่อว่าจะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกฝากหน่อยครับ
ค่ะ
ครับก็อินดีมก็เป็นธุรกิจประเภทหนึ่งนะครับอยากจะให้มองในในธุรกิจหลายๆประเภทมันก็มีทั้งในมุมที่ดีมุมไม่ดีนะครับแต่ในของบริษัทอินดีมเนี่ยก็พิสูจน์พิสูจน์ตัวเองมาสองปีแล้วนะครับแล้วก็มีคนที่ทำได้เห็นในระดับหนึ่งแล้วนะครับแล้วก็หลากหลายอาชีพที่ประสบความสำเร็จหรือว่ามีรายได้เข้ามาอยากจะให้ให้พี่ๆลองมองครับว่า มันเป็นโอกาสหนึ่งแล้วกันครับอย่างน้อยเนี่ยลองไปศึกษาดูคือเราก็เป็นคนตรงๆก็คือว่าคือพวกเราบริหารกันตรงๆก็คือถ้าไม่ชอบดูแล้วไม่ชอบไม่ต้องไม่ต้องมายุ่งกับเราเลยก็ได้ครับแต่ถ้าเกิดดูแล้วรู้สึกว่ามันจะใช่เข้าไปศึกษาให้มากขึ้นแค่นั้นก็พอแล้ว
ครับ ครับ
ค่ะ
นะครับเพราะในนี้ก็จะมีสมาชิกพี่ๆอินดีมอยู่หลายๆท่านติดต่อไปเลยครับก็คนเหล่านี้เนี่ยมั่นใจได้ว่าเป็นคนลักษณะเดียวกับทางพวกพวกเราอยู่แล้วนะครับก็ตรงไปตรงมานะ
ค่ะ
ครับ
ครับ
ค่ะ
ทำไม่เป็นไม่ต้องกังวลเรามีคนสอน
เราช่วย
อ่า
เรา
คนสอนอยู่
ขอบคุณ
สอนให้
ค่ะ
ตรงนี้
คุณแนนนี่สวยด้วยสอนด้วย
อ่าคุณแนนนี่สอนอาชีพให้เลยจะได้มีอาชีพใหม่กันนะครับผม
ขอบคุณค่ะ ใช่ก็ก็หวังว่าจะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกและอีกหนึ่งตัวช่วยนะคะให้กับคนไทยทุกๆคน
ครับ
อ่ะ
อืมครับ
ผมเองฐานะประธานอินดีมก็ยืนยันว่าตั้งใจทำสิ่งนี้จริงๆก็ต้อง
อืม
ครับ
ใช่
ขอบคุณคุณแนนนี่
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับ
ยินดีค่ะขอบคุณเช่นกันค่
สี่สิบสายอินดีมนะฮะ
ผมว่าตอนนี้เกินแล้วล่ะ
ะ
สี่สิบสายแรกใช่ไหม
ครับผม
ได้ค่ะ
จริงๆยี่สิบสายแต่พี่ยศให้อีกยี่สิบสายขอบคุณขอบคุณพี่ยศด้วยนะครับ
เพิ่มเป็นสี่สิบสาย ขอบคุณครับ
แต่ว่าวันนี้
ครับขอบคุณพี่ยศด้วยนะครับ
นะครับวันนี้เป็นวันเกิดด้วยนะครับใจดีอุตส่าห์มาแจกเราเอาพวกเรา Happy Birthday เขาหน่อยนะ
อ้าว Happy birthday พี่โอมนะ
ขอบคุณ
หนู
อุตส่าห์มา
พี่โอมครับขอบคุณนะครับ
ชื่อโอมมากับแม่และมากับอินดี
ขอบคุณมากขอบคุณมาก
ให้รุ่งเรืองขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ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 
โอ้อยากจะไปส่งอยากจะกอดแต่ว่า social distancing ขอบคุณนะคุณแอนนี่
ค่ะยินดีค่ะขอบคุณค่ะ
นักคิดขนาดนั้นที่โซเชียล